บ้านเก่าคุณไผ่ พงศธร 17 ปีไม่ได้แต่งเพราะว่าถูกหนีไปมีคนรัก สองคู่ซี้สำหรับวงการอย่างไผ่ พงศธรและต่ายอรทัยค่ะ เปิดเผยถึงมิตรภาพอันสวยงามของทั้งคู่ ตลอดระยะเวลา 17 ปี โดยมีดูสัญญานางพารถทัวร์เพื่อเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทาง ในถนนสายที่เป็นมิตรภาพค่ะ ชื่อถนนที่กลายมาเป็นความฝันของใครหลายๆคน เล่าถึงผลงานอัลบั้มแรก ในรายการตามสัญญา เมื่อแขกรับเชิญอย่างไผ่และต่ายมาเยือนรายการ ดูไม่พลาดค่ะจัดภารกิจสุดท้าทาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ทั้งคู่ไม่เคยทำมาก่อน อยู่ในความฝันของต่ายมานาน นั่นก็คือการปีนหน้าผา ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี งานนี้ต่ายบอกเองเลยว่า เป็นภารกิจแบบสุดขั้วที่สุดในชีวิต ปิดท้ายด้วยการสัมผัสชีวิตแบบวิถีชีวิตแบบชาวบ้าน บ้านถ้ำน้ำพุ ที่หนุ่มไผ่ พงศธรได้โชว์ฝีมือในการทำอาหารอีสานที่คุ้นเคย ทั้งคู่เล่าความประทับใจที่การได้มารายการนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งมิตรภาพที่ดีมากๆเลยละค่ะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามกันค่ะ